สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องข้อยสิชวนมากินมาม่าเกาหลีรสนี้ข้อยยังบ่ได้กินนะพี่น้องข้อยซื้อมาข้อยก็เลยสิลองซิมเบิ่งข้อยก็เลยสิชวนพี่น้องมากินนำข้อยนี่จ้ะพี่น้องรสนี้ซีฟู้ด ข้อยสิเบิ่งข้อยสิซิมเบิ่งว่าสิเผ็ดหรือบ่สิคือรสซองสีแดงๆหรือบ่ แล้วก็เนี่ยจ้ะพี่น้องแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีอัน ถั่วลันเตาแครอทที่กระเจ้าแช่แข็งไว้นะจ๊ะพี่น้องค่อยมาลวกสนาม เพื่อเพชรเอาไว้ยาเพชรพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีน้ำ สาสาเขียวได้พี่น้องแต่ค่อยใส่น้ำแดงมันก็เลยเป็นสีข้นๆแบบนี้ เตรียมพร้อมพี่น้องบัดเพชรก็กินเลยนะพี่น้องเพราะว่าไม่อยากฝืนจนมันเผ็ดมันสิแสบท้อง <laughs> เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้มาปรุงเลย สิเบิ่งว่าสิเผ็ดคืออันสองสีแดงบ่เนาะจ๊ะ สองสีแดงกินแล้วเราเผ็ดอยู่ กินบ่หมดเลยพี่น้องนะ เผ็ด สิเบิ่งว่าสองสีฟ้าเป็นอันนี้ก็เจ้าเขียนว่าซีฟู้ด ค่อยไปเห็นมือหันก็เห็น หมาใหม่เขาก็เลยลองกินเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งว่าสิเป็นจังใด น้ำลายไหลแล้วพี่น้องค่อยๆเบิ่ง อืมกลิ่นซีฟู้ดอยู่พี่น้อง ยังว่าเลยเนาะแต่ละสูตรก็บ่คือกันเนาะรสชาติกลิ่นเนาะเพราะว่าเพราะว่ากลิ่นมันก็บ่ต้องบ่คือกันอยู่แล้วเนาะซีฟู้ดก็สิออกไปทางทะเลเนาะ ค่อยคนกันเด้อพี่น้องเด้อค่อยยำบ่ทั่ว คำเพชรก็มีปลาหมึกมี <laughs> ผักแช่แข็งเรียบร้อยบ่เป็นหยัง <laughs> ค่อยเป็นกระเพาะนะพี่น้องถ้ากินเผ็ดแห้งหลายกับกระเพาะขึ้น นอนบ่หลับอีกยากอีก ได้แล้วพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมามามากินน้ำค่อยเบิ่งค่อยค่อยเบิ่ง นี่จ้ะ ไปได้แซ่บบ่พี่น้อง มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน ลุยเลย <laughs> ค่อยว่าบุฟเฟ่ต์ไปเลยพี่น้อง บ่เผ็ด สิออกไปเค็มๆจังหน่อยจ้ะ <laughs> ค่อยว่าปากค่อยเนาะแล้วแต่เนาะว่า แล้วแต่ปากไผเนาะแต่ว่าปากค่อยว่าค่อยเค็มจังหน่อย ถ้าคนบ่มักเผ็ดนี่กินได้พี่น้อง เพราะว่าบ่เผ็ด เพราะว่าค่อยค่อยกับบ่แม่นคนกินเผ็ดคือกันนะพี่น้อง อันนี้ถือว่าบ่เผ็ดถ้าเปรียบกับถุงสีแดงอะ น้องๆหนูๆกินได้เลยพี่น้องแบบ บ่ถือว่าเผ็ด คือรสชาติเป็นไงก็ว่าแบบนั้นนะพี่น้องหนูว่ามันจะออกเค็ม ถ้าเป็นหนูหนูหนูจะปรุงใหม่ แต่ถ้าน้องๆหนูคือกินได้เพราะว่ามันบ่เผ็ดเนี่ยค่อยบ่เผ็ดเลยเลยพี่น้องนะ อืม เล็กน้อยกินได้เลย ถ้าคนบ่มักเผ็ดก็ซื้อมากินได้ ซีฟู้ดทะเล นี่จ้ะสองสี่ ถ้าบ่มักเผ็ดนะแซ่บเลย แต่หนูว่า ถ้าเป็นหนูหนูสิเติมมัน น้ำตาลจักหน่อย น้ำส้มจักหน่อยพริกจักหน่อย หนูจะเพิ่มมันได้รสชาติจ้าคนจักหน่อยแบบ ชาเขียวอันที่เป็นซองนะพี่น้องเขาซื้อมาจากเมืองไทย ก็เลยมาเสิร์ฟนม พอเสิร์ฟนมแล้วก็มาเสิร์ฟน้ำแดงเฮลบูบอยแล้วมันก็เลยเป็นสีเป็นสีเนื้อใดบุ <laughs> ก็เลยพูดเป็นสีชาเขียว อุ่นๆอยู่พี่น้องเพราะว่าค่อยส่งเสื้อน้ำร้อน โล่งคอดีขนาด จ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้านุ่นมาทักทายกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวหนูสิอัน กินต่ออยู่พี่น้องหนูสิไปใส่มะพริกใส่น้ำตาลใส่น้ำส้มจังหน่อยหนูสิดายังเหลืออยู่เพราะว่า มันก็แซ่บอยู่แหละแต่ว่าหนูจะเพิ่มรสชาติมันแซ่บๆอีกจักหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าหนูสิลุกไปมันก็ช้าเวลานะพี่น้องเพราะว่าหนูตัดต่อวิดีโอยังไม่เป็น <laughs> นั่นแหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าหนูเนี่ยมาทักทายกันใหม่ นั่นแหละจ้ะพี่น้องถ้า เด็กน้อยก็กินได้เลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่เผ็ดนั่นแหละ เป็นมาม่าเกาหลีเนาะอ่า อ่ารสซีฟู้ด จ้าพี่น้องคลิปนี้สำนี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าอยู่มาทักทายกันใหม่จ้าพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และกำลังใจที่พี่น้องเข้ามาติดตามช่องหนูด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆเลยจ้าขอบคุณจากใจเลยและกันหนูขอเป็น เอ่อกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย